เปิดคุณผู้ชมเปิดนี่ครับได้ลูกเต๋ามาหนึ่งลูกพร้อมเงิน 1,000 ได้อีกปะเนี่ย เปิดได้อีกเหรอ หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกน่าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ และบริการสุ่มของรางวัลต่างๆ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%นะครับ สุ่มง่ายได้ของดี ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม โจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับกิจกรรมใหม่คุณผู้ชมกิจกรรมสายฟรีนั่นเองเกี่ยวกับกิจกรรมคลับบาร์นะคุณผู้ชม ก็ตามที่บอกกันไว้ในคลิปเมื่อเช้านะว่าผมจะมาสอนทำกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับ ก็ กดเข้าไปที่รูปงูเลยคุณผู้ชมกิจกรรมสายฟรีจะแบ่งออกเป็น 4 อย่างนะคุณผู้ชมก็คือ เราจะต้องหาโทเค็นลูกเต๋าก่อนคุณผู้ชม เมื่อได้โทเค็นลูกเต๋าแล้วเอาโทเค็นลูกเต๋ามาเล่นเกมคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นโทเค็นเหรียญนะคุณผู้ชม เพื่อเอาไปแลกของในร้านค้าคุณผู้ชมก็คือแลกของจากตรงนี้แล้วรถเข็นแลกเปลี่ยนป่ะก็ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ <laughs> ไปคุยน้อง แล้วก็เราก็จะได้โทเค็นนะคุณผู้ชมจะแลกชุดนี้ได้คุณผู้ชมนี่ครับชุดคอบบ้ามีชุดคอบบ้าหญิงนะคุณผู้ชม เดี๋ยว แล้วก็ชุดคอบบ้านี่ครับคุณผู้ชมก็จะมีกางเกงนะคุณผู้ชมแล้วก็มีรองเท้านะครับ แล้วก็มีตาคุณผู้ชมนี่คือตราคอบบ้านะคุณผู้ชมซึ่งเป็นของสำคัญมาก ซึ่งถ้าเรามีตาเนี่ยก็แสดงว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบบ้านะคุณผู้ชม ส่วนนี้ร้านค้าทั่วไปสามารถแลกเป็นนี่ได้นี่ได้คุณผู้ชมครับ ถามว่าพี่ครับตรงนี้จะแลกได้เลยไหมก็แลกได้เลยคุณผู้ชมครับก็มีสเก็ตบอร์ดน่าสนใจนะพี่ว่าสเก็ตบอร์ดน่าสนใจสุดนะครับในบรรดาร้านค้าทั่วไป วิธีแรกก็คือเราต้องใช้เหรียญมาแลกคุณผู้ชมก็คือเราจะเอาเหรียญมาจากการ ทำกิจกรรมก็คือเนี่ย เหรียญเนี่ยจะได้จากวิธีเดียวคุณผู้ชมก็คือกระดานคอบบ้าคุณผู้ชมก็คือนี่คอบบ้าโกกดเลยคุณผู้ชมนี่ครับ ก็จะเป็นกระดานนี่มันก็จะมีลูกเต๋าคุณผู้ชมก็คือเนี่ยถ้าทอยมาตกกล่องก็จะได้กล่องสุ่มคุณผู้ชมกล่องนี้มีโก200กล่องนี้มีประตูแห่งเขี้ยว3อันเอาไปตั้งใน map คุณผู้ชม กล่องนี้มีชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ ชิโร่500อันชิโร่เป็นตัวละครใหม่ที่จะแจกในวันที่27นะคุณผู้ชม ก็คือวิธีทอยก็คือเราได้ลูกเต๋าพี่มีลูกเต๋าลูกเต๋ามาทอยคุณผู้ชมมาทอยมาตกกล่องเราก็จะได้กล่องมาสะสมคุณผู้ชมครับเห็นไหมเนี่ยถ้าเก็บครบทุกกล่องเราก็จะได้ครบ15กล่อง1อันจะมีค่า5อันนะคุณผู้ชม เมื่อทอยมาตกลูกเต๋านี้ก็จะได้ทอยใหม่ ก็จะได้ลูกเต๋าไปทอยใหม่ ทอยตกตรงนี้นะครับคุณผู้ชมโทเค็นน่ะก็จะได้โทเค็นคุณผู้ชมเอาไปแลกของใน หน้ากิจกรรมคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือนี่ ปริศนาสุดท้ายนะวิธีเล่นนะคุณผู้ชมก็จะมีเขียนไว้นะคุณผู้ชมว่าที่วิธีเล่นต้องเล่นยังไง นี่นะคุณผู้ชมก็คือวิธีหาลูกเต๋าหาจากไหนครับพี่ก็คือล็อกอินรายวันด้วย แล้วก็ลงเล่นในเกมชมก็จะได้ลูกเต๋าคุณผู้ชมครับก็คือล็อกอินรายวันก็คือกดตรงนี้เลยล็อกอินแล้วกดเปิดคุณผู้ชม อ้าวเปิดยังไง เปิดคุณผู้ชมเปิดนี่ครับได้ลูกเต๋ามาหนึ่งลูกพร้อมเงิน 1,000ได้อีกปะเนี่ย เปิดได้อีกเหรอ แต่พี่ไม่รู้วิธีเปิด นอกจากรางวัลแล้วยังมีพัสดุที่ซ่อนอยู่ภายในด้วยหนึ่งอย่างท่านผู้ชม น่าจะเปิดไปได้แล้วของวันนี้พี่เปิดไปแล้วท่านผู้ชมได้ลูกเต๋ามาหนึ่งลูกโอเค เมื่อได้ลูกเต๋าแล้วเราก็ทอยท่านผู้ชมครับผมก็จะทอยให้ดูนี่ ปั้งได้4ท่านผู้ชมตรงไหนอะ อ้าว ตกเดินหน้า3ช่อง โอเคท่านผู้ชมได้โทเค็น5อันเลยเห็นเปล่า โอ้แค่เดินมาเหยียบได้โทเค็น5อันท่านผู้ชม สุดจัด เห็นเปล่าครับคือแค่เดินมาเหยียบพี่ก็ได้โทเค็นมาแล้ว5อันนะท่านผู้ชมครับส่วนอันนี้ก็คือวันที่27นะครับย้ำวันเดียวเท่านั้นนะจะได้รับตัวละครนี้ท่านผู้ชมเป็นตัวละครใหม่ท่านผู้ชม ก็คือตัวละครชิโร่นะครับท่านผู้ชมความสามารถของเขาก็คือ damage อะไรเนี่ย เดวิด เวอร์เลส mark ศัตรูที่สร้างความเสียหายแก่ ชิโร่ชิโร่เห็นคนเดียวเท่านั้น นัดแรกที่สร้างความเสียหายคืนแก่ศัตรูที่สร้างความเสียหายคืนแก่ ศัตรูที่ถูก mark อ๋อ ความสามารถจะเพิ่มเป็นแบบเจาะเกราะ โอเคท่านผู้ชมครับก็คือง่ายๆว่าตัวชิโร่เนี่ยคือเหมือนกับว่าคล้ายๆโมโคแต่ต่างกันตรงที่ว่าถ้าศัตรูยิงโดนเราสมมติว่าเราโดนศัตรูยิงอ่ะมันจะมี mark ขึ้นที่ศัตรูครับท่านผู้ชมก็คือง่ายๆต่อให้ศัตรูใช้เก็บเสียงหรือว่าศัตรูแอบอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เราชอบมองไม่เห็นศัตรูใช่ไหมแต่เราใช้ตัวเนี้ยถ้าศัตรูยิงโดนเราปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนครับมันจะขึ้น mark ที่หัวศัตรูแต่ว่าเพื่อนเราจะไม่เห็นนะเราจะเห็นแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากเราจะเห็นศัตรูแล้วนัดแรกที่เรายิงใส่ศัตรูนะนัดแรกที่ยิงออกไปนะมันจะสร้างความเสียหายกับศัตรูนะครับท่านผู้ชมก็คือง่ายอาจจะมีความเสียหายเท่ากับที่ศัตรูนะครับยิงใส่เราเช่นยิงไปง่ายโดนศัตรูนัดแรกที่ยิงออกไปคือล็อกที่ศัตรูเลยท่านผู้ชมครับตัวที่ถูก mark เลยนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากท่านผู้ชมครับสำหรับชุดนี้นะท่านผู้ชมก็ เป็นอีกกิจกรรมนึงที่เข้ามานะท่านผู้ชมครับแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อกระดานนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นกระดานคอบราท่านผู้ชมที่ผม ก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันท่านผู้ชม <laughs> ก็คือกิจกรรมจะมีทั้งหมดกี่อย่างเนี่ยมีกระดานนี้หนึ่งอย่างโอเค อันนี้ก็คือหาลูกเต๋ามาเล่นลูกเต๋าคือลงเล่นแล้วก็ login รายวันก็คือลงเล่นเกมท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ได้ลูกเต๋ามาแล้วแล้วก็เมื่อได้ลูกเต๋าแล้วก็ได้โทเค็น กิจกรรมที่2คือเอาโทเค็นมาแลกท่านผู้ชมแลกสเก็ตบอร์ดแลกตั๋ว แลกชุดนะท่านผู้ชมนี่คือกิจกรรมที่2กิจกรรมที่3ก็คือนี่ login กิจกรรมที่3ก็คือ login วันที่27นะท่านผู้ชมเพื่อรับ ตัวละครฟรีนะครับส่วนกิจกรรมที่4ก็จะเป็นชุดในตำนานแต่ยังไม่มาท่านผู้ชมยังไม่เปิดนะกิจกรรมที่4ก็ว่ามีทั้งหมด3กิจกรรมนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะท่านผู้ชมครับ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ กิจกรรมน่าจะมีแค่นี้สำหรับสายฟรีคุณผู้ชมครับผมวันนี้ก็คือผมบอกหมดแล้วก็ประมาณนี้คุณผู้ชมกิจกรรมนะครับแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ clan เป็นไงบ้างเอ่ย รู้สึกว่าจะมีคนโดนหมายหัวอยู่4คนคุณผู้ชมผมยังไม่เข้าเล่นเลยผมไปช่วยเล่น คนนี้โดนหมายหัวด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าไม่เล่น3วันแล้วถ้าเกิด18นาฬิกาน้องยังไม่เข้าเล่นน้องจะโดนบินออกจาก clan นะครับแล้วก็มีอีกไหนไหน เมื่อเช้าจักรพรรดิส่งมาให้ดูอยู่คุณผู้ชมนี่6วันถ้าน้องไม่เข้าเล่นน้องจะโดนบินออกจาก clan นะครับตอน10ให้เวลาแค่18นาฬิกาเท่านั้นนะครับน้องไม่ on มา6วันเลย นะครับแล้วก็ ไหนอีก คนนี้อีกไม่ on 1วันแต้ม 3,000 เสียดายเหมือนกันนะแต่ถ้าวันนี้18นาฬิกาน้องยังไม่เข้าเล่นน้องจะบินนะครับเฮ้ยคนนี้มาเล่น ได้ตาคอบบ้านะผู้ชมคือแบบเร็วมาก ดูดิเห็นป่ะแป๊บเดียวเขาได้ตาคอบบ้ามาแล้วคนนี้แสดงว่าเล่นจริงจังมากผู้ชมคนนี้คนนะครับถ้าเกิดน้อง ไม่ on ก่อน18นาฬิกาน้องจะบินนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปทำคลิปก่อนเดี๋ยวพี่มาช่วยนะคุณผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปก็มีเท่านี้นะผู้ชมครับกิจกรรมก็มี4อย่างไอ้3อย่างผู้ชมอย่างที่4ไม่เปิดก็ทำตามที่พี่บอกก็คือลงเล่นเก็บโทเค็นลูกเต๋าพอได้โทเค็นลูกเต๋ามาเสร็จปุ๊บก็เอาโทเค็นลูกเต๋านะผู้ชมมาสุ่มกระดานนี้ พอเอาโทเค็นลูกเต๋ามาสุ่มกระดานนี้ได้ไปนี่ปุ๊บได้เป็นโทเค็นสีแดงปุ๊บก็เอาโทเค็นสีแดงนะครับผู้ชมไปแลกชุด นี่ไปแลกชุดแลกเป็นตราแลกเป็นชุดแล้วก็แลกเป็นสเก็ตบอร์ดก็ได้ผู้ชม เราก็จะได้ของที่เราต้องการแล้วผู้ชมครับกิจกรรมสายฟรีก็ราวๆนี้นะครับอย่าลืมมาทำกันด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยผู้ชมครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับแล้วผมก็จะทำคลิปสายฟรีสายเติมอยู่อย่างนี้นะผู้ชมครับก็จะทำอยู่2แนวก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผู้ชม ไปแล้วครับบ๊ายบาย